สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ ตอนเป็นเด็กๆให้ทุกคนฟังที่แบบฮาๆ <laughs> ที่แบบฮาๆสมัยก่อนตอนเป็นเด็กใช่ปะอยู่แถวบ้านเรา เราเป็นคนต่างจังหวัด เราเป็นคนต่างจังหวัด แถวบ้านเราตอนที่เราเป็นเด็กๆอะมันจะไม่มีไฟฟ้า มันจะไม่มีไฟฟ้าที่แถวบ้านเราอะ แล้วสมัยก่อนที่เป็นเด็กๆอะนะก็ซุกซนกันอะ ก็ <laughs> สมัยก่อน บ้านนอกเราอะจะไม่มีไฟฟ้าแล้วก็จะไม่มีทีวี แล้ว บ้านคนที่เขามีตังค์อะเนาะ บ้านคนที่เขามีพอจะมีตังค์อะเขาก็จะซื้อทีวีมา สมัยก่อนมันก็จะเป็นทีวีขาวดำนะทุกคน ทุกคนต้องเคยผ่านจุดนี้มาอยู่แล้ว <laughs> มันเป็นทีวีขาวดำ แล้วก็มันก็มาเสียบคู่กับ เขาเรียกว่าอะไรหม้อแบตเตอรี่หม้อแบตเตอรี่ สมัยก่อนอะ ก็ ร้านค้าเขาที่เขามีตังค์ที่เขาขายของอะเขาก็ซื้อทีวีมาโอ๊ยเราก็อยากดูมากเลยตอนเป็นเด็กอะอยากดูทีวีก็มาคิดกันมานั่งรวมกลุ่มกันใช่ไหมมาคุยกันพี่ๆน้องๆคุยกันว่าเฮ้ยทีวีมันเป็นยังไงเขาจะไปวางไว้ตรงไหนเนาะอะไรประมาณนี้ <laughs> ตอนสมัยเด็กๆแล้วนั่งคุยกันแบบเฮ้ยเราอยากดูมากเลยอะไรเงี้ยเราอยากดูทีวีแล้วสมัยก่อนเนาะมันไม่มีไฟฟ้าตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่จำได้ขึ้นใจช่วงนั้นมันจะ มีละครทีวีไอ้เรื่องแก้วขุนเหล็กอะเป็นหนังผีอะ ที่มันอยู่ในโรงอะทุกคน <laughs> แบบ ทั้งที่แบบทั้งที่ตัวเองก็แบบกลัวผีมากกลัวผีมากตอนกลางคืนมันมืดอะเนาะไปไหนมันก็ไม่สะดวกอะแถวบ้านเรามันไม่มีไฟฟ้า กลัวมากเลยกลัวหนังผี ตีกลัวผีแต่ก็อยากไปดูหนังผี เวลา เวลาข้าง เวลาข้างบ้านเขาเปิดก็จะไปดูที่บ้านเขา ไปดูมาพอดูจบแล้วก็กลับบ้านไม่ค่อยได้ทุกคนคือจะเกี่ยงกันจะเกี่ยงกันไปก่อนแล้วจะเกี่ยงกันอยู่ท้ายอีกคนคนที่กลัวมากก็จะอยู่ตรงกลางเลยเวลาเดิน <laughs> เป็นอะไรที่แบบขำมากเลยตอนชีวิตตอนเด็กๆทุกคน กลัวหนังกลัวผีมากแต่ก็อยากดูหนังผีอยากดูละครผี <laughs> แบบ มันเป็นอะไรที่แบบ ชีวิตแบบเด็กๆอะเนาะไม่ได้คิดอะไร ก็ ไปดูทีวีบ้านคนอื่นเขาบ้านเราไม่มีเพราะ บ้านคนมีตังค์พอจะมีตังค์อะเขาจะซื้อทีวีมาแล้วก็ไปดูบ้านเขา เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็ต้องผ่านประสบการณ์แบบนี้มา บ้านนอกเนาะไม่มีไฟฟ้า แถวบ้านเราจะใช้แบบ ใช้ตะเกียงส่องทางสมัยก่อนนะ ก็คือ ก็ชอบ รู้ว่าแบบว่ารู้ว่าน่ากลัวรู้ว่ามืดแต่ก็ชอบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตอนเป็นเด็กๆ <chuckles> มันก็แบบสนุกไปอีกแบบหนึ่งทุกคนชีวิตตอนเด็กๆอะแถวบ้านเรา มันไม่มีไฟฟ้าสมัยก่อนมันยังไม่เจริญเนาะมันมี <clears throat> แถวบ้านเราทำนา <clears throat> แถวบ้านเราจะทำนา ตื่นเช้ามาก็จะไปนานึ่งข้าว เอาข้าวใส่กระติบไปนา แล้ว เวลาไปนานะก็ต้องรีบตื่นแต่เช้ารีบตื่นให้ทันพ่อเพราะพ่อจะเอาวัวเอาควายไปนาใช่ไหม รีบตื่นให้ทันพ่อเพื่อที่จะขี่ควายไปนาเพราะว่า <chuckles> ถ้าตื่นเช้าแล้วไม่ทันพ่อพ่อจะเอาควายออกไปนาก่อน เพราะว่าเดินไม่ได้เดินย่ำดินไม่ได้กลัวไส้เดือน <chuckles> ต้องขี่ควายไปนา เพราะว่าตามบ้านนอกเราพอมีฝนตกแล้วไส้เดือนจะออกมาไต่เต็มเลยตามพื้นมันรู้สึกขยะแขยงแล้วว่า ต้องตื่นให้ทันพ่อเอาควายออกไปนาเพื่อที่จะได้ขี่ควายไปนาเพราะว่าเดินย่ำดินไม่ได้กลัวไส้เดือน <chuckles> ชีวิตตอนเป็นเด็กๆเป็นมาแบบนี้จริงๆทุกคน <chuckles> มาเล่าขำๆให้ทุกคนฟัง เชื่อว่าทุกคนก็ต้องผ่านจุดนี้มา <chuckles> นึกไปมันก็สนุกเหมือนกันเนาะทุกคนตอนเป็นเด็กๆ มาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังไปละบ๊ายบาย